สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวโจ้คือเก่าครับผมวันนี้บ่าวโจ้ได้เมนูลาบเป็ดครับผม ลาบเป็ดอุดรว่าซั่นเขาเจ้าว่า เป็นตาแซ่บปานหยังครับ สีสันอาจสิบ่ปานใดครับ เด็ดพริกกลับเอาแล้วก็มีมะระนำครับมื้อนี้ มะระเราขมขมแซ่บๆแล้วมีผักกาดผักกาดสอยแล้วก็สลัดบักเขือบักแตงกะหล่ำครับผมมาแซ่บๆนำบ่าวโจ้ครับมื้อนี้ก็ได้อย่างเดียวครับ กินผู้เดียวแม่บ้านบ่อยู่แม่บ้านไปทำงานครับหยุดบ่ตรงกัน ลองน้ำจักหน่อยบ่ได้กินโดนแล้วเมนูลาบเป็ดลื่นคอครับ จัดเลยเราบัดนี้ข้าวเหนียวเราสดติ๊บคือเก่าแล้วครับข้าวเหนียวพูนติ๊บอืมแซ่บมากพี่น้อง ไปซื้อเพิ่นนะครับมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเองครับแซ่บอยู่ครับ ขอทายอยู่หอมแดงหอมแขกบ่ใหญ่ๆหอมแดงใหญ่ครับเข้ากันดีครับกับโหระพาเนี่ย แซ่บมาก เผ็ดแล้วบัดนี้ แค่นี้มันก็เผ็ดครับ หอมใบมะกรูด เผ็ด อืม ถูกใจครับ บ่ได้กินโดน คันมีต้มแฮ่งคัก ลองต้มนำ ตอนนี้แซ่บมากครับ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องบ่าวโจ้ครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวโจ้ต่อไปนะครับเด้อ เอา เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้มื้อนี้บ่าวโจ้ลาไปก่อน บ่าวโจ้ สวัสดีครับ